วันนี้จะมาแนะนำนี่ นักฝูหูดวงตาโกรธนี่ เป็น unit ตัวแรกๆใน conquerorblade เลยนะ ที่มันใช้หมัดอ่ะ ถือว่า ผมที่เป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ ตอนนี้ก็ เวลก็แค่100เองอ่ะ ก็ปั้นมาก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากอะไรนะ ก็รู้สึกว่ามันก็พอสู้ได้อยู่นะ แค่มันไม่มีฮิวอ่ะ ว่าผมยังแบบ เพิ่งสร้างไง รูนมันก็ยังเลยน้อยอ่ะ แต่รูนแค่นี้ก็ถือว่าพาไปนัวก็มันอยู่นะ ถือว่าสู้ได้เลยนะ แบบเนียนๆไปกับกองทหารเพื่อนอ่ะ
อืมไม่งเอ้ยไม่ทัน โอ้ มาอื้อเลยว่ะเพื่อนว้าย
ไหน ไปเฮียแล้ว
ไปก็อยากกลับไปก็อยากกลับ อุ้ยโอ้โหมาที่นี่แม่งฟันคอแตกเลย
มาม่วงไง
เอาไปก่อน เชี่ย
แล้วออกไปง่ายๆแบบนั้นเลย
แม่งฟันตัวกูขึ้นเกาะแตก อืม ไปเฉยๆเลยไปเฉยๆเลย
เอ้ยมันมีโล่ใหญ่เอาเวกด้วย เอาเลยปะล่ะเพื่อน
เอาเลยเพื่อน วิ่งใส่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย แน่ ต้องขึ้นไปสั่งสอนหน่อยละ
เฮ้ยเป็นมวย เป็นมวย เป็นมวยเหรอ เป็นมวยเหรอ อืม มันต้ามันต้าไว้เหรออืม อืมถีบก่อนเลยมันต้าไว้เหรอ
เอาเวกเหรอ
เอาไป อยู่นี่นะกอง ตัดก่อนได้เปรียบ
ตัดเลยทางนั้นอะ
อืม ไม่ตายเถอะเออ
มาแอบอะไรซอกนี้พี่ชาย
ถีบก็ให้โอ้ยไม่ทัน
มาวะ
เว้ยเข้ามาทันไหมลูก <laughs>
ไปหลงจีนต่อยเพื่อนเราข้างบนนะ
เอา ธนูข้างบนอ่ะ
ตายแล้ว
อ่ะ
ว่าแต่คอมอยู่ไหน
ปาหอกใส่ฮือ แอน
เฮ้ยมันก็มี
เฮ้ย ถีบก่อนเลยแล้วกันถีบก่อนเลยแล้วกัน เบรกถีบก่อน
อ้าวมันไม่ได้สั่งทหารเหรอ ไปดิ
AFK หรือเปล่า
We captured a point.
เปลี่ยนข้างใน อันนี้น่าจะต้องเป็นนัวข้างในแล้ว นัวข้างในก็ต้องหลงจริงอย่างจริงจริง ไป ติดไปไต่เซอร์ไปไต่
ลาก่อนใช่
Team has captured point A.
โอ้เยอะจัง โอ้ ถีบเข้าไป รอ อีเลยโดนของจีนกู เฮ้ยขอก่อนได้ไหม ขอก่อนได้ไหม
จิงจงเดินจิงจงเดินเอาเลยเอาเลย
เราลงมา เรียบร้อย ถีบ เบรกแล้วกัน สวย ตาหอกไปแล้ว ถีบไปอีก วัดไปไหนละ
เฮ้ยหมาอยากลงมาขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ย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 เหี้ยลอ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 ย
เฮ้ยบอมเราเจอน้องคอมแล้ว
เฮ้ย กลับมา
โอ้น้องคอมแอบอยู่ข้างล่างนี่
กลับมาหาทุกคนแล้วเหรอนะครับ ที่อื่นจังอะ
เฮ้ยควันพิษ
เฮียมาต้าเวกเหรอ มาต้าเวกวะเพื่อน
ตอนไหนบอกว่าตัดไปแล้ว
เอ้าเวกก็ถีบไม่ได้เหรอเวกก็ถีบไม่ได้โอ้โห เอาเวกก็ถีบไม่ได้เหรอไม่ได้
อัตนะมันอยู่นี่
เอาเวกก็ถีบไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
ไปขี่ไปก่อน เปิดทางให้เพื่อนกู เปิด อืม เล่นแรง เปิดทางให้เพื่อนกู ธนูเยอะจังมีจีไหม
ใช้ไปแล้วดิ
เออลองจีนดู
Your unit is retreating. Form up! Yes, Captain. Hurry up! Destroy them!
To victory! A mighty blow to our foes! Child's play!
Unit, assemble!
Ashes to ashes, dust to dust!
หมดวะ
Summons you! A walk in the park! Scatter before my might! We are the gods. Together we stand!
Get in position!
Scatter before my might! The blood flows freely!
มันมีหน้าไม้อยู่อ่ะลึกๆเลยอ่ะ
Child's play!
ใครมีฐานเลยวะ
คิดอยู่แม่งมีแค่หอกกับไวกิ้งแล้วอะไม่มีโล่อะ หอกแม่งก็น่าจะไปไม่ถึงหรอกไม่ต้องไวกิ้ง
ผมแทงให้
โอเค เจ๊แกงหมวกฟางวะ
ผมแทงให้เองพี่ไม่ต้องห่วง
เจอแก๊งหมวกฟาง
เอ๊ะแต่มันก็หายหมดแล้วนี่พี่บอม
จริง
พี่บอมเข้าได้เลยตอนเนี้ยพี่บอมได้ขีดหมดอะ
อืมเปิดหัวมันเลย อ๋อหน้าไม้คือนั้นใช่ไหมที่เพื่อนกูต้องการ
Our reinforcements are
Scatter before my might! The blood flows freely! Scatter before my might! Scatter before my might!
Assemble! Attack!
You command!
After me!
Scatter before my might!
Our team's about to capture the final flag.
Scatter before my might! Scatter before my might! 칼과 화살이 쏟아지는 전장.
เพื่อนกูตัวถีบตก เออมาจิ้มมาจิ้มกูมาจิ้มกู ถ้ามึงหันมึงเห็นบันไดตรงเนี้ยมึงรับกูได้ใช่ไหมกูกำลังตามตูดมาติดๆเลย
มันกำลังยึดบีอยู่เพื่อน
เออต่อยมันเพื่อนกูจะขึ้นไปนั่นแหละเออขึ้นมาแล้ว เชี่ย
Child's play.
ก็รู้แหละมันจะจีใส่กูแต่กูก็ดื้อ ดื้อที่อยู่ตรงนั้น
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ท่าเยอะ
จ้าสวย
เข้ามุมแล้วยิง
이것은 내가 지킨다. 명령을 따르겠습니다.
ไอ้เพื่อนนี่กูปลดมาเองเลยนะ
มันตาซีซั่นเหรอ
แน่นอน
เฮ้ยคิว ต่อมัน
เฮ้ยโอ้โหดีมันเดินใส่ผิดทางวะ
กูแล้วกูถีบนู่นกระเด็นไปนู่นแล้ว <laughs> เบรกไว้ก่อนครึ่งหนึ่งวะ
ทำไมมันเดินไปผิดทางวะเนี่ย
หัวหน้าแม่งหลุดไอ้เหี้ยเอา
อุ้ยเอเยอะเอ้ยเอเยอะว่าเอเยอะ
เอ๊ะจะเอาแย่หรือจะเอาเยอะ
เอาทั้งสอง
Get in position!
แล้วเขายืนกันอย่างบอมไปเลยเหรอเพื่อน เพื่อนไปเลยเหรอ
ถีบเขาให้
โอ้ยไม่ทัน
ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยเหี้ยอะไรอะ แล้วกู ถีบไปไว้ก่อนไปลุยกันต่อ เหี้ย มันกูละ เอ้ย ถีบไปไว้ก่อน ฟิว โดนกูโดนกู
พยายามอยู่พยายามอยู่ ไอ้เหี้ยธนูนี่แอบแซบในร่องเนี่ย
ถีบเบรกไปอีกทีนึง เหี้ย เอาแอบแซบเอา ถีบเบรกไปอีกทีนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยปิวปิวปิว เหี้ย มันกว่าที่คิดว่ะเพื่อน
ฟีลลิ่ง300เหรอ
เออ นี่แหละกูว่านี่แหละ กูว่านี่แหละมึงเห็นจังหวะไอ้เจ้านั่นเป็น ราชทูตที่มาเจรจาปะล่ะ
บิ๊ก
เดี๋ยวกูถีบตกหน้าผาเลยอะ เอาซีกันเลยเดี๋ยว
Your unit is retreating.
ไปลูกไปทำหน้าที่ไปลูกไปวิ่งไปอุ้ยโอ้ยหอกกำลังพอดี
เราสั่งหอแม่งสั่งพุ่งพอดีดิ
เหี้ยจัด โอ้ย เหี้ยกลับมาเหลือไม่กี่ตัวเองหรอก
ไอซีโดนไปแล้วเพื่อน
กูตัดทหารกลางทางกู
ช่วยซีเพื่อน ไปเข้าไปช่วยซีเพื่อน เหลือไม้ใช่ไหม
ไม่เหลือแล้วเพื่อนกูโดนตัดอยู่ตรงบวกเราเนี่ยเพื่อน
เอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้บอม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เรากูก่อน
ไอ้บอมกู
เดี๋ยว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 
วิ่งมาไม่ทันกูวิ่งมาไม่ทันกูวิ่งมาไม่ทัน
เฮียเดี๋ยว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 
โอ้เกินครึ่งหลอดแล้วด้วย assassin ตัวนั้นดูงงอย
เฮียนี่กูถีบกันเลยอืมไปไปคู่เลย อืม เอาทหารไปเอาทหารไป
ไอ้บอมมาหลังมาหลังหันมาหน่อยหัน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 
กำลังวิ่งไปอ่ากูดาวอยู่เพื่อน ขออนุญาตถีบก่อนนะครับ ขออนุญาตถีบเบรกก่อนนะครับ ถีบก่อนนะครับ นี่สิลูกรักที่ไม่เสียแรงจริงๆมึงกองเดียวเราไป400เลยเหรอ มึงกองเดียวเลยเหรอเพื่อน
สองกอง
เอ๋ อ๋อเออว่ะมอนต้านี่
ตรงเอมันมอนต้าไว้ไง
Scatter before my might! Together we stand! Wipe them out! Hold position! The blood flows freely! Change formation! Scatter before my might!
เฮ้ย ไอหอกนี่แม่งจะอันติกูอย่างเดียวเลย สุดใจยิงพี่เขาเฮ้ย มันเริ่ม เล็งกูเหรอ หัดฉลาดเหรอหัดฉลาดเหรอ
เหี้ย กูดูรถกูแป๊บเดียวมึงเข้ามาขนาดนี้เลยเหรอ หึ ยังไง ยังไงยังไง
นี่แน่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 
ยังไง
หมัดเคลี้ยงควาย
เอ้ย ร้อยทีมอังก้า เหี้ย เหี้ยโดนประธานลูกพัดอ่ะ เหี้ยถอยไป เหี้ยน้องโดนประธานลูกพัดวะ เหี้ย
강철처럼 단련된 육체, 금강의 분노를 품은 눈빛.